สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยน้องใหม่ช่องสาม
ไปค่ะพี่ก้าว
เก้านพเก้าครับ
<laughs> พีพีปุณปรีดีค่ะ
อ่า
เห็นสองคนนี้มาจากเรื่อง
พรชี
วันครับ
วัน
พรชีวัน เอาพอไหมฮะ เอายังไงคือเราจะไปคำคำหรือว่าเราจะพูดพร้อมกัน
พี่ว่ามันแป้กตั้งแต่แรกแล้วแหละ
เราคงกู้มันขึ้นมาไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
<laughs> โอเค เราทั้งสองคนมาจากเรื่องพรชีวันค่ะ
ครับ ครับ
อืมหืม
คุณสรุตเป็นยังไง
คุณสรุตก็เป็นหนุ่มนักการทูตครับก็ถ้ามองเผินๆภายนอกก็จะเป็นคนแบบว่านิ่งๆอาจจะแบบว่าดูดูด้วยลุคคุณชายหรืออะไรที่เขาต้องคีปแล้วก็เขาแบกความหวังอะไรของครอบครัวไว้แต่แต่แต่ด้วยความที่ว่าคุณสรุตเนี่ยเขาจริงๆในวัยเด็กของเขาไม่ได้ไม่ได้มีความอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเด็กทั่วไปที่สดใสร่าเริงเขาก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวอะไรเงี้ยด้วยความเป็นเด็กของในตัวสรุตเนี่ยที่เวลาเขาเจอคนภายนอกหรืออะไรเขาก็อยากแสดงออกมาแต่มันก็ถูกเก็บไว้อะไรเงี้ยก็ในเรื่องมันก็จะมีมีให้เห็นว่าทำไมสรุตถึงแบบเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ฮะ
อ่ะ
อืมส่วน character ของพรชีวันก็จะเป็นเด็กแบบสดใสน่ารักไม่ห่วงสวยแล้วก็ใครสั่งอะไรมาทำได้หมดเลยเป็นสายลุยค่ะแล้วก็
แล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงก็เป็นสายลุยเหมือนกัน <laughs> คิดไม่ทันลุยอะไรลุยสวนเฮ้ย
ใช่เหรอ
วันนั้นพี่ก้าวใส่แมสมั้งก็แบบ
เราเจอกันที่ไหนครั้งแรกของพี่คิงหรือว่า
ใช่เหรอ
เจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาตัวสูงค่ะผิวผ่องตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็คิดว่าเฮ้ย
อ๋อใช่ อันนี้ชมใช่ไหม
ชมชม
ขอบคุณนะ
คือแบบเล่นเออ
นานๆทีน้องจะชมฮะต้องยกมือไว้ก่อนเลย
เอ้ยไม่ใช่ หนูก็ชมพี่ก้าวตลอดว่า
ขอบคุณครับ
เออ ก็ ก็คือเจอที่ออฟฟิศพี่คิงค่ะก็
ฮะ
รู้สึกพี่ก้าวตัวขาวตัวผอมตัวสูงแล้วหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าพี่ก้าวขาวขนาดเนี้ยตอนเล่นละครอ่ะมันจะจัดไฟยากหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าหนูอ่ะคือแบบเนี่ยดูสิ
ไม่จริง
จริงน้องน้องขาวมากจริง
อวยอวยกันเองอวยกันเอง
ไว้น้องก็เป็นคนผิวดีสุขภาพดีมาก
อืม
อันนี้พูดจริงๆฮะ
ตอนเช้าซื้อขนมให้พี่ก้าวกินใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
อ๋อเราเล่น
รู้สึก
แซวแซว
อ่ะแล้วของเก้าอ่ะครั้งแรกที่มองนะเอ้ยเห็นหน้าพีพีรู้สึกอะไรมั่งกับน้องพีพีคนนี้
ครับ เอาจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆเลย
ว่า
เอาปลอมๆก็ได้ถ้าสมมติว่าจริง
กับเด็กอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กับแบบว่าได้เล่นกับคนที่แบบว่าเด็กกว่าเราอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทำไมดูอายุเยอะจังเลยถ้าเทียบกับคนรุ่นรุ่นรุ่นเราหรือว่าผลงานเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยในวงการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เหมือนว่าเข้ามาช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อ๋อ เออ ใช่ใช่
อืม
อืมใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกที่หนูเจออะ
แต่จริงๆเราก็ห่างกันไม่มากครับน้องเท่าไหร่นะ
กี่ปี หนูยี่สิบสาม
ยี่สิบสามผมก็ประมาณ ยี่สิบสี่
ไม่ใช
สามสี่เดือนอะไรประมาณเนี้ย
่ เอาเอาดีๆเอาดีๆบอกได้ไหม
ไม่บอกว่าว่า
เอา ใช่คือตอนแรกที่หนูเจอพี่ก้าวอ่ะหนูก็เพิ่งรู้ว่าแบบอ๋อพี่ก้าวก็
ฮะ
ก็มีอะ
ก็อะไร มีอะไรเมื่อกี้จะพูดว่าอะไร
ก็ ก็แบบเออดูเป็นผู้ใหญ่ดีเข้ากับบทบาทอ่ะก็มีความเป็นพี่เราเข้ากับบทบาทคุณสรุตเออ
ก็เป็นพี่นิดนึงอ่า
ทำไมคุณสรุต
ไม่เพราะคุณสรุตเขาจะโตกว่าพรชีวันในเรื่องเออ
อ๋อโอเคฮะ
ก่อนยกมือ
พี่ก้าวไป โยนโยน
คนละประโยคเหรอ
ใช่
หรือว่าคนละคำคนละประโยคเหรออ๋อคน
คนละประโยค
ไอ้หนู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 เล่าได้
ได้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 ครับเอาเลย
หนูเริ่มก่อนได้ อยู่ที่สวิต
อืม พ่อหนุ่มข้างรัก
อืม
spoil หรือเปล่าเนี่ย
มันต้องมันต้อง
ในเรื่องก็จะอาจจะมีพ่อหนุ่มข้างรักสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยมีใครอะไรเงี้ยเพราะมีตัวใช่มีหลายตัวละครอะไรเงี้ย
อ๋อไม่รู้ใคร
เราก็ได้เห็นเห็นมาบ้างอะไรเงี้ยอ่านเจอมาบ้าง
อืม อืม
อืม
อยู่สวิตเป็นพ่อหนุ่มข้างรัก
อืม
อยู่สวิตมีพ่อหนุ่มข้างรัก
แม่บ้านสุดสวย
ได้ อ่าได้กลับมาที่ไทย
อ่า
กลับมาที่ไทยแล้ว
<laughs> ได้กลับมาที่ไทยแล้วอ๋อ
อืม
มีภารกิจให้ต้องจัดการ อืม เอา
ไขกระจ่างความจริง
เอา เนี่ย
ผู้กำกับดุมากอ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวใน
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ยินครับพี่ฟังไว้นะ
เอา
ฮัลโหล
ครับ
เอาเอาไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกันในเรื่องนะ
เราได้ยิน <laughs> ไม่เกี่ยว
อ่าล้อเล่นนะฮะอันนี้ล้อเล่น
อะไรดีอ่ะยากอ่ะ ถึงไหนแล้วนะพี่ก้าวเอาใครก็จ่างความจริง
แม่บ้านจำเป็น
มี <laughs> แม่บ้านจำเป็น
<laughs>
แล้วก็มีลุยลุยแม่บ้านจำเป็นลุยงาน
ครับ
อ่าลุยงานแต่ไม่รู้ว่าใครจะลุยงานนะ
คุณแม่จำเป็น
อ่าคุณแม่จำเป็น ปึ้ง
ครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะเยอะกว่านี้ไม่ได้ละ
ค่ะ จบเรื่องก็ต้องไปรอติดตามดูเองดีกว่า
เดี๋ยวพี่คิง ครับ
อืมค่ะต้องรอติดตามดูในพรชีวันนะคะ
ในละครชุดดวงใจเทวพรหมนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นตอนสุดท้ายค่ะเป็นตอนที่ห้า
อืมถ่ายก่อนเรื่องแรกฮะ
แน่นอนค่ะแต่เราออนเรื่อง
สุดท้าย
ถูกต้องค่ะ
รีบไหม
<laughs> รีบ
ผู้กำกับคุณภาพนะฮะ
โอ้ย
อืม
นักแสดงน่ารักค่ะ
อืม
อืม
<laughs>
นิยายยอดฮิต
อืม
สนุกครบรสแน่นอน
อืม
อืมประโยคสุดท้ายแล้ว
นักแสดงดี
นี
อืม่
ประโยคสุดท้ายเหรอภาพสวยค่ะ
อื
อืม
อืม
ม
สวยแต่ภาพ
การแสดงก็สนุกด้วยค่ะเรื่องราวก็สนุกค่ะเออ
<laughs> อ๋อใช่ ครับผมสนุกมากนะการแสดงบอกเลยว่าได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยฮะ
ใช่ ไม่อยากจะ spoil แต่ก็ขอนิดนึงว่าเรื่องของเราอะ
อืม
ตลกแน่นอนเพราะว่ามีมี
คนเดียวหรือเปล่า
มี มีสายฮามาเยอะมี
อ่าคนอื่นเขาเครียดกันหมดเลยนะในกองอ่ะมีแต่เราคนเดียวหรือเปล่า
มี ไม่ในในเรื่องไงในเรื่องก็คือแบบว่านักแสดงแบบรุ่นพี่ที่มารับเชิญหรืออะไรเงี้ยก็เป็นสายฮาสายตลกมีเยอะมีเยอะ
อ๋อ อ่าจริงจริงจริงอันนี้จริงครับจริง
ที่แบบว่าแบบว่าเผยให้นิดนึงซิว่าใครมั่งสาย
อยู่
บอกเลยว่าสมทบแนวหน้ายอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับ
ฮาบ้าง
บอกเลยว่าละครเรื่องเราอ่ะสนุกแน่นอนคือคุณพลาดไม่ได้แล้วก็พลาดไม่ได้สักฉากพลาดไม่ได้สักตอนค่ะ
อืม อืม
ก็เรื่องนี้นะคะสามารถติดตามได้ทางช่องสามค่ะแล้วก็
อืม
มีดูออนไลน์ได้ด้วยก็คือทาง ซี เอส สาม plus ค่ะ
อ่าฝากด้วยนะครับ
อื ม ค่ะ
ขอบคุณคร
สัวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ